สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้า แอปเปิลพาทุกคนนะเจ้ามาดูเรือนะเจ้า เรือสำราญนะเจ้า ตี้ใหญ่ตี้สุด ณ ต๋อนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตี้ประเทศฟินแลนด์นะเจ้า เมืองตูร์กูนะเจ้า อันนี้คือเรือตี้ใหญ่ตี้สุดในโลก ลำล่าสุดนะเจ้า จื้อ Icon of the Seas นะเจ้า สร้างตี้ประเทศฟินแลนด์นี่นะเจ้า เรือสำราญส่วนมากจะสร้างตี้ประเทศฟินแลนด์นะเจ้า อย่างตี้ทุกคนฮู้นะเจ้า ก็จะมีเรือหลายลำนะเจ้า ก็จะเป๋นของประเทศอเมริกานะเจ้า ตี้เขาจะหื้อประเทศฟินแลนด์สร้างนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นของบริษัท Royal Caribbean International นะเจ้า จะเป๋นแบบ เป๋นครูซตี้แบบใหญ่มากนะเจ้า ดูสังเกต นี่แอปเปิลพยายามจะซูมหื้อดู <laughs> แอปเปิลซูมได้แค่นี้ อันนี้คือจะเป๋นทะเลนะเจ้า สาเหตุว่าทำไมถึงสร้างตี้ประเทศฟินแลนด์ เพราะว่าตี้นี่นะเจ้า เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเขาทันสมัยมากนะเจ้า แล้วเขามีประสบการณ์นะเจ้า experience สูงมากนะเจ้า ในก๋านตี้จะสร้างอะหยังแบบนี้ คือเขาแบบ เขามีประสบการณ์ มี เปิ้นฮ้องหยังก็ วัตถุดิบอะหยังต่างๆ ตี้แบบมีปัจจัยอะหยังต่างๆ ตี้แบบว่าสามารถสร้างได้โดยตี้แบบรวดเร็วนะเจ้า ต๋ามก๋ำหนดก๋าน แล้วก็แบบได้คุณภาพมาตรฐานแบบ quality สูงเลยนะเจ้า ซึ่งก็ฮู้กั๋นอยู่นะเจ้าว่าเรือสำราญส่วนมากเนี่ยก็คือแบบจะมีทุกอย่างในหั้นนะเจ้า นี่จะสังเกตเห็นปะ จะมีสไลเดอร์อยู่ตรงฝั่งนู่นนะเจ้า เห็นปะ เห็นปะ นู่น อันนี้คือใหญ่ตี้สุด อัปเดตล่าสุดเลยนะเจ้า อันนี้จอดอยู่ <laughs> ก่ำลังจอดอยู่นะเจ้า แล้วก็จะข้ามไปประเทศอเมริกา โดยจะไปทางมหาสมุทรนะเจ้า มหาสมุทรแอตแลนติกนะเจ้า ก็คือแอตแลนติกนี่คือมหาสมุทร มันจะเป๋นมหาคาบเกี่ยวระหว่างยุโรปกับอเมริกานะเจ้า ก็จะผ่านแบบหลายๆ ประเทศอยู่นะเจ้า ก็จะหื้อสำหรับคนตี้จะแบบเดินทางสำหรับของปี๋หน้านะเจ้า คือเดือน January ปี๋หน้านี่ก็คือเดินทางได้เลย แอปเปิลจองเรียบร้อยแล้วนะเจ้า <laughs> แต่แอปเปิลบ่ได้ไปเดือนมกรานะเจ้า แอปเปิลไปเดือน March นะเจ้า ก็ถ้ามีอะหยังอัปเดต เดี๋ยวจะอัปเดตหื้อเพิ่ม จะเพิ่มหื้อตวยนะเจ้า อย่างประสบการณ์ในก๋านเดินทางเรือนะเจ้า ใผตี้บอกว่าเรือนี่เป๋นเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ อันนี้บ่ใจ้นะเจ้า ขอเถียงนะเจ้า บ่ต้องไปรอหื้อรีไทร์หรือรอหื้อแบบเฮาแก่นะเจ้า เฮาก็ค่อยๆ เก็บ เก็บ เก็บประเทศไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ในก๋านไปเดินทางเนาะ จะไปทางเรือทางอะหยังก็ได้ ทางเครื่องบิน ทางหยังก็ได้นะเจ้า คือแบบ นี่นะเจ้า คือเป๋นความฝันมากเลยอะเปิ้นน่ะ โอ๊ย ตื้นตันใจ๋ได้เห็นน่ะ ถึงแม้เคยจะมีประสบการณ์ในก๋านไปทะเลแคริบเบียนมาแล้วนะเจ้า แต่อย่าลืมว่าทะเลแคริบเบียนเนี่ยมันจะแบบ เป๋นทะเลตี้กว้างใหญ่มากนะเจ้า รัฐอิสระตี้ประกอบไปด้วยประเทศเนี่ย มีอยู่ประมาณ 16 ประเทศนะเจ้า โห ได้ไปครึ่งนึ่งก็ถือว่าแบบเป๋นบุญวาสนาแล้วเจ้า เพราะว่าเป๋นอะหยังตี้แบบว่าเป๋นความฝันเลยนะเจ้า สำหรับก๋านท่องทะเลแคริบเบียนนะเจ้า ความฝันนี้สำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว มีสองอย่างในชีวิตก็คือไปประเทศกรีซ กรุงเอเธนส์นะเจ้า ก็คือไปดูพาร์เทนอน แล้วก็อะโครโพลิสนะเจ้า และครั้งตี้สอง อันตี้สองนี่ก็คือแบบล่องทะเลแคริบเบียนนะเจ้า สำหรับก๋านตี้เดินทางตี้ผ่านมาตี้แอปเปิลไปนะเจ้า โห สนุกมากเลย บอกเลยทุกคน แบบ มีความสุขอะ แบบมันมีทุกอย่างเลยในเรือ แล้วแบบมีคนทุกเพศทุกวัย มีแบบทุกชาติเลยนะเจ้า แบบ แล้วมันยิ่งใหญ่มาก แล้วแบบ แอปเปิลจองฝั่งตรงข้างหน้าน่ะเจ้า ข้างหน้าเห็นปะ ข้างหน้า เอ้ย นู่น นู่น ฝั่งแบบชั้นนั่นหน่อยอะ ราคาลืมบ่ได้ เดี๋ยวจะบอกเดือนมีนาน่ะเจ้าว่ายังไง <laughs> ได้รอให้ได้ขึ้นก่อน อันนี้ก็ถือว่าถ้าได้ไปเดือนมีนา คือไปเดือนมีนานี่ถือว่าเป๋นครั้งตี้สองในก๋านล่องทะเลแคริบเบียนนะเจ้า ดูดิ แล้วภูมิใจ๋มาก ตั๋วเองอยู่ประเทศฟินแลนด์ แล้วแบบเรือสำราญส่วนมากจะแบบสร้างตี้ฟินแลนด์เนี่ยแบบ <sighs> นั่งเรือไปก็รู้สึกแบบ อื้อหือ เราเป็น Finnish citizen นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ โอ๊ย มันตื้นตันใจด้วยเนาะ แล้วก็เป็นไทย citizen ด้วย อุ๊ย ขอบอกไว้เลยว่า ครั้งแรกตี้ไปทะเลแคริบเบียนกับ The Royal Caribbean International Cruise นะเจ้า มีแอปเปิลคนเดียวเป๋นคนไทย <laughs> ก็จะโดนทักแบบ "ยูเป๋นคนจีนหรือเปล่า" แบบอะไรเนี่ย หยังจะขนาดนั้น โอ้ย แล้วนี่ครั้งนี้คิดว่าต้องมีคนไทยในเดินทางแน่นอน ถ้าใผไปนะเจ้า ถ้าเจอก็ทักทายกั๋นตวยนะเจ้า <laughs> ถ้าใผอู้ภาษาไทยได้ แอปเปิลจะเดินเข้าไปทักเลย say hello อุ๊ย ดีใจ๋มากเลยอะ เรือเสร็จแล้ว ก๋านเดินทางเขาทำก๋านเทสนะเจ้า แต่จะบ่มีผู้โดยสารนะเจ้า ก็คือแบบอาจจะมีแบบพวก engineering กับพวก หรือแบบพวกอะหยัง อะหยังต่างๆ ตี้เป๋นช่างแบบเทคนิคอะหยังต่างๆ ก็อยู่ประจ๋ำเรือนะเจ้าเนาะ เหมือนกัปตันหรือพวกอะหยังเนี้ย เขาทำก๋านเทสเมื่อ 2-3 วันตี้ผ่านมานี่นะเจ้า เนี่ยเรือตรงเนี้ย อัปเดตนี่แหละค่ะ ใหญ่ที่สุดในโลกต๋อนนี้ Icon of the Seas นะเจ้า สวยมาก สีฟ้า แล้วฟ้าขาวเป๋นของ Finnish flag ตวยนะเนี่ย <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ตื่นเต้นน่ะ ได้เห็นน่ะ แล้วก็อันนี้เจ้า หยังก่อ ในก๋านเดินทางนะเจ้า ล่องเรือนะเจ้า มันก็จะมีหลายบริษัทนะเจ้า ก็มีทั่วโลกอะเจ้า แล้วแต่จุดหมาย จุดประสงค์ของเราว่าเราจะไปทางไหน แต่อาเปิ้ลชอบไปทางแคริบเบียนนะเจ้า จะพยายามไปหื้อท่องเที่ยวหื้อนักตี้สุดในชีวิตนี้นะเจ้า ไหนๆ เกิดมาเป๋นคนทั้งทีแล้วก็พยายามทำงานเก็บเงินไปนะเจ้า <laughs> เพื่อตี้จะท่องเที่ยวนะเจ้า เนาะ ยังไงขอบคุณทุกคนนะเจ้า ตี้รับชมนะเจ้า แล้วเดี๋ยวอัปเดตอะหยังยังไง เดี๋ยวอาเปิ้ลจะพยายามอัปเดตหื้อเนาะ ถ้ายังไงอย่าลืมนะเจ้า ถ้าใผเดินทางช่วง March นะเจ้า เจอกั๋นแล้วก็ ถ้าเป๋นคนไทยก็อู้ภาษาไทยได้นะเจ้า <laughs> ถ้าได้ยินคนไทยนี่จะเข้าไปทักเลยนะเจ้า โอเคนะเจ้า อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็เป๋นช่วง Midsummer นะเจ้า Midnight Sun ก็คือแบบอย่างตี้เห็นคือแบบฟินแลนด์ก็คือแบบเป๋นช่วงซัมเมอร์ นั่น แค่นี้ก่อนนะเจ้า ยังไงเจอกั๋นตี้บนเรือนะเจ้า ถ้ามีโอกาสมีบุญวาสนาได้เจอกั๋นเนาะ <laughs> บุพเพสันนิวาสได้เจอกั๋นก็ทักทายกั๋น แค่นี้ก่อนนะเจ้า โชคดีกู้ผู้กู้คนนะเจ้า สวัสดีเจ้า